สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวนีนินกำจร ปัจจุบันทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอยติ้วค่ะ ซึ่งได้ทำผลงาน best practice มีชื่อว่า การพัฒนาทักษะการแยกคำเป็นคำตาย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้ชุดแบบฝึกทักษะการแยกคำเป็นคำตาย ดูง่ายไม่ยากค่ะ ข้อสังเกตง่ายๆจำไม่ยากนะคะ ในเรื่องของคำเป็นคำตายนะคะครูจะให้เทคนิคนะคะ ถ้าคำเป็นหนูจำง่ายๆเลยว่า ตัวสะกดของมันคือ คุณครูให้ท่องว่านมอะไรคะ นมยวงต้องเป็นสระเสียงยาวหรือเสียงสั้นคะ เสียงยาวถูกต้องนะคะ ส่วนคำตายตัวสะกดของคำตายก็คือกระบฏกระบฏก็ต้องเป็นเสียง สั้นนะคะ พอไหมต่อ คำเป็นนะคะสระเสียงยาวได้แก่คำว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยค่ะ อะไรนะคะ ปีกไม่ใช่ค่ะคำนะคะคำเป็นอ่ะ นอหนูคือแม่กลมีคำว่าอะไรบ้างคะ ต่อไปมอม้าแม่กลมมีคำว่าอะไรบ้างคะ จม ต่อไปยอยักษ์แม่เกยล่ะคะ ค่ะสำหรับข้อสังเกตง่ายๆจำไม่ยากนะคะ ในเรื่องคำเป็นและคำตายนะคะคำเป็นจะเป็นสระเสียงยาวนะคะ ซึ่งตัวสะกดก็คือเราจะใช้เทคนิคการจำว่านมยวงอ่ะว่ายังไงนะคะ นมยวง นอหนูแทนแม่ กลมอม้าแทนแม่ ยอยักษ์แทนแม่ วอแหวนแทนแม่ งองูแทนแม่ เก่งมากค่ะ ทีนี้คำที่อยู่ในแม่กลมีคำว่าอะไรบ้างคะ อะไรอีกคะ แล้วก็ ต่อไปคำที่อยู่ในแม่กลมล่ะคะ
จม โจ
อะไรเอ่ย คราม ต่อไปแม่เกยค่ะ
เลย คาม
ลอย ต่อไปแม่เกลค่ะ
แจว ลาว
คำตายนะคะคำตาย เมื่อกี้คำเป็นเป็นสระเสียงอะไรนะ ยาว คำตายก็ต้องเป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระเสียงสั้นจะต้องไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็ตัวสะกดของมันที่มีคือกะบทกะอะไรนะคะ กะบทกอไก่แทนแม่ กกบอยไม้แทนแม่
กบ
ดอเด็กแทนแม่
กบ
เก่งมาก มาดูกัน แม่กกมีคำว่าอะไรบ้างคะ
เลขโชคแต่
ต่อไปแม่กบค่ะ
โย โลก
กราฟ
กรา
เก่งมากต่อไปดอเด็กไม่กดมีคำว่าอะไรบ้างคะ
โล หมู
เก่งมากอันนี้คือคำ อะไร
ตา
ตายค่ะ เมื่อกี้จากที่อธิบายคุณครูอธิบายนักเรียนฟังแล้วใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนจะต้องบอกคำเป็นกับคุณครูมาคนละหนึ่งคำว่ารู้จักคำเป็นอะไรบ้างที่มันเป็นคำเป็นเริ่มครับ
หมู
อะไรนะคะ
หมู
หมู
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
หมี
หมี
วัว
วัวโอเคถูกต้องค่ะ ค่ะเมื่อกี้เราบอกคำเป็นกันไปแล้วนะคะรอบนี้คุณครูจะบอกคำตายว่านักเรียนรู้จักอะไรบ้างที่เป็นคำตายเริ่มค่ะ
กบ
กบ
เป็ด
เป็ด
มด
มด
เขียด
เขียด
นก
นกเป็นสัตว์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ดอยติ้วร่มเย็นเป็นสง่า งามจับตาธรรมชาติอันสดใส สถานศึกษาคุณธรรมนำวินัย กล้าเกรียงไกรไว้ชื่อลือขจร การกีฬาก็เก่งกล้าสมญานามทั่วเขตคามพวกเราสู้ไม่เคยถอยดอตอคือชื่อย่อพวกเราบนดอย พัฒนาแสงเทียนน้อยให้คอยสว่างชมพูฟ้าพลิ้วสะบัดสวยงามเด่น